แผ่นดินสยามงามประเทศว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เขาเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี มือไพมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชีพ ให้ลือลั่น วารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย
สวัสดีค่ะ คลิปนี้หมีกุ๊กกิ้งก็จะมาเล่าข่าวให้ฟังนะคะ สลดรถเกี่ยวข้าวร่วงจากเทรลเลอร์ ทับคนจูงวัวข้างทางดับหนึ่งสาหัสหนึ่ง วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดอุบัติเหตุสลดบริเวณโค้งปามดี อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อรถเกี่ยวข้าวที่บรรทุกอยู่บนรถเทรลเลอร์ เกิดพลัดตกลงจากรถขณะวิ่งบนถนน ก่อนที่จะพลิกคว่ำทับใส่ชาวบ้านที่กำลังจูงวัวอยู่ริมทาง ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งราย หลังรับแจ้งเหตุศูนย์วิทยุอาสามูลนิธิ ได้จัดกำลังอาสาสมัครพร้อมรถกู้ชีพรีบเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พบรถเทรลเลอร์บรรทุกรถเกี่ยวข้าวจอดอยู่กลางถนน ส่วนรถเกี่ยวข้าวหล่นตะแคงอยู่ริมทาง โดยมีร่างผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บอยู่บนถนน เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ซึ่งมีอาการสาหัสจากแรงกระแทกก่อนนำส่งโรงพยาบาลหัวไทร ส่วนผู้เสียชีวิตถูกเครื่องเกี่ยวข้าวทับร่างจนเสียชีวิตคาที่ เบื้องต้นสันนิษฐานว่ารถเทรลเลอร์ที่บรรทุกเครื่องเกี่ยวข้าวมา น่าจะขับมาด้วยความเร็วและเมื่อถึงทางโค้ง เครื่องเกี่ยวข้าวเกิดเสียหลัก หล่นลงจากท้ายรถ ก่อนที่จะพลิกลงข้างทางและไปทับคนที่กำลังจูงวัวอยู่ริมถนน
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกรบางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เขาเลยเลือดไม้มุ่งพดุงเกรียงไกร เส ยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครยังมีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชนะ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าเรานั้นรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย